โอเค สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันต่อนะครับ กับแนวทางฮานอย เหมือนเดิมนะครับ อ่ะใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ มาพบมาเจอกันฮานอยในช่องหวยฮานอยแม่น Channel นะครับ เป็นประจำทุกวันนะครับ ในช่องนี้ของเรานะครับ มาแบ่งปันแนวทางกันฟรีๆทุกวันทุกงวดนะครับ มาลงให้กันเป็นแนวทางเป็นสูตรนะครับ เอาไปเปรียบเทียบกันกับสูตรอื่นเจ้าอื่นดูนะครับ ว่าแนวทางของเรานะครับ มีตัวไหนตัวเด่นตัวเดินนะครับ แต่ก็ยังเชื่อมั่นกันในสูตรนี้กันอยู่นะครับ ว่าเดินดีทุกวันนะครับ ไปแนวทางวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบ นะครับ เดือน สิบสอง ปี หกหก สายวิ่งรูด สิบเก้า ประตูนะครับ จับวิ่งรูด ห้า กับ เจ็ด นะครับ เป็นชุดวิ่งรูดกันนะครับ เอาไปวิ่งรูดไปเปรียบเทียบกันดูได้นะครับ ไปชุดเด่นตัวเดินไวๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ ได้แก่ ห้าศูนย์ นะครับ สองห้า ห้าสี่ ห้าหก แล้วก็ห้าแปดนะครับ ส่วนตัวรองชุดรองนะครับมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดแปดนะครับ ข้างละห้าตัวห้าชุดเหมือนเดิมตามสูตรของเรานะครับ ไม่มากไม่น้อยเอาไปเปรียบเทียบไปลุ้นไปเสี่ยงกันกับสูตรอื่นเจ้าอื่นนะครับแนวทางที่คำนวณให้ก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณของเราเท่านั้นอาจจะมีเข้ามีหลุดมีผิดมีพลาดเป็นธรรมดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีชุดเจาะชุดนี้ชุดประทงตามมาเป็น YouTube Short เป็นวิดีโอสั้นนะครับ จะลงต่อจากคลิปนี้เลยก็รอติดตามรับชมกันเป็นวิดีโอถัดไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ